สวัสดีครับ ชื่อโดบี้นะครับผมในเรื่องรับบทเป็น Toto ครับ ตอนที่ผมได้ข่าวว่าผมได้เล่นเรื่องเนี้ยผมแบบกรี๊ดเลยครับลั่นบ้านแบบอ้าอะไรอย่างนี้เลยผมตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าคือผมเคยเล่นแค่แบบ short series พอมาเล่นมินิซีรีส์คือตื่นเต้นมากตัวสั่นเลยครับผม แล้วก็กว่าจะแบบสงบสติอารมณ์ได้ก็หลายชั่วโมงเลยครับ ตัวละคร Toto มีความคล้ายโดบี้อยู่แล้วครับ คือตัวผมเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี energy มีความตื่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วทำให้เวลาพอไปเล่นมันก็เหมือนเป็นตัวเองมากๆเลยครับ สนิทกับ ถ้าเป็นปกติก็คงต้องเป็นกลุ่มหลักเลยครับ มีเฟกกับชายด้วย ก็คือพี่พีกับน้องแครอทครับ ก็สนิทกันหมดแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมสนิทกับเดรกมากกว่าครับ เพราะว่าผมนั่งข้างเดรกแล้วก็คุยกันบ่อยมากๆเลยครับ ครับผมทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานเรื่อง Blood Game นะครับเกมล่าเกมเลือด พบกันได้แล้วที่ YouTube นะครับผม Supissara R พิมพ์เข้าไปครับผม แล้วเราไปเจอกันในนั้นครับ สวัสดีบาย